คืนนี้ตีสามผมจะพาทุกคนไปติดตามภารกิจของตำรวจท่องเที่ยวในยามค่ำคืน ถนนข้าวสารเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวหลากหลายสัญชาตินิยมมาท่องเที่ยว หรือมาพักอาศัยในโรงแรมใกล้เคียง ท่ามกลางสีสันในยามค่ำคืนของถนนข้าวสารแห่งนี้ ปฏิเสธไม่ได้ว่าที่ผ่านมานักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยต้องพบเจอกับเหตุอาชญากรรมหลายรูปแบบ หรือแม้กระทั่งตัวของนักท่องเที่ยวเองก็อาจจะเข้ามาก่อเหตุอาชญากรรม หรือกระทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งหน้าที่สำคัญของตำรวจท่องเที่ยว คือการออกตรวจพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ ยิ่งเป็นช่วงที่รัฐบาลไทยเปิดให้นักท่องเที่ยวหลายสัญชาติฟรีวีซ่าเข้าประเทศแล้ว ยิ่งทำให้การทำงานของตำรวจท่องเที่ยวเข้มงวดมากยิ่งขึ้น
ในช่วงที่เราฟรีวีซ่าประเทศไทยฟรีวีซ่าจีนและคาซัคสถานนะครับตั้งแต่ 25 กันยายนถึงกุมภาพันธ์ปี 67 เป็นระยะเวลา 5 เดือนนะครับทางกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับก็ได้บูรณาการร่วมกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับในการออกตรวจพื้นที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวและมีอาชญากรรมเกิดขึ้นเยอะนะครับซึ่งทางตำรวจท่องเที่ยวเราเนี่ยก็ได้จัด แผนการตรวจร่วมกับนครบาลตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับนอกเหนือจากการตรวจร่วมกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลเราก็ยังมีการจัดกำลังเตรียม พร้อมไว้ส่วนหนึ่งในการให้บริการและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในกรณีที่นักท่องเที่ยวนะครับโทรแจ้งสายด่วนตำรวจท่องเที่ยว 1155 นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะครอบคลุมในการบริการดูแลนักท่องเที่ยวครับ
นอกจากการตรวจสอบดูแลนักท่องเที่ยวแล้ว ปัญหายาเสพติดก็มีไม่น้อย ที่พบผู้กระทำความผิดลักลอบนำไปขายให้กับนักท่องเที่ยวตามแหล่งสถานบันเทิง หรือแหล่งท่องเที่ยวต่างๆตามภูมิภาค ตำรวจท่องเที่ยวก็มีหน้าที่ขยายผลสืบสวนสอบสวนจับกุมมาดำเนินคดีด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีโครงการชุมชนท่องเที่ยวเข้มแข็ง ที่ตำรวจท่องเที่ยวได้ร่วมกับผู้ประกอบการร้านค้า หรือบุคคลอื่นๆในชุมชนในพื้นที่ต่างๆคอยประสานแจ้งเหตุ หรือเวลานักท่องเที่ยวขอความช่วยเหลือ ตำรวจท่องเที่ยวก็จะจัดกำลังเข้าช่วยเหลือโดยทันที อีกหนึ่งนโยบายสำคัญที่รัฐบาลปัจจุบันพยายามผลักดันและกระตุ้นเศรษฐกิจ คือการขยายเวลาให้สถานบันเทิงเปิดบริการถึงตีสี่
ก็ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นและลูกค้ากลุ่มนี้ที่มาเที่ยวส่วนใหญ่ก็คือเป็นชาวต่างชาติมาเที่ยวตรงจุดนี้เขาก็เวลาการเที่ยวเขาจะเป็นรอบดึกมากกว่าที่เจอลูกค้านะคะคือช่วง3 ทุ่มขึ้นไป ถึง4 ทุ่ม คือลูกค้าจะติดลมต่างชาติมาเที่ยวเขาก็ฟรีสไตล์เนาะเพราะบ้านเขากับเวลาบ้านเราแตกต่างกันอยู่แล้วเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงคือคนเราเวลาเมากินเที่ยวปัญหาก็จะเกิดเนาะ อยากให้ดูแลตรงนี้มากกว่า เนาะเพราะว่าคนเที่ยวคนอย่างว่าคนเมา เป็นกินแอลกอฮอล์เข้าไปเยอะๆมันก็เคลียร์ยากโดยเฉพาะต่างชาติแล้วเราก็พูดภาษาอังกฤษบางครั้งก็ไม่ได้ 100%
นอกจากถนนข้าวสารที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแล้ว หน้าที่ของตำรวจท่องเที่ยวยังต้องออกลาดตระเวนตามจุดตรวจต่างๆ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยวและจุดเสี่ยง ที่ประเมินจากแผนวิเคราะห์การแจ้งเหตุอาชญากรรมในอดีต ว่าเป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยวถูกจี้ชิงทรัพย์บ่อยมากที่สุด โดยออกตรวจร่วมกับตำรวจนครบาลในพื้นที่ต่างๆ เพื่อดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว หลังจากที่ผมได้ติดตามภารกิจของตำรวจท่องเที่ยวตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นจุดกลางเมืองนะครับ ซึ่งอยู่ย่านประตูน้ำ จุดบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับตำรวจระบุว่าค่อนข้างจะเป็นที่เปลี่ยวนะครับ ถึงแม้จะอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพก็ตามนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องคอยมาอยู่ประจำจุดนี้เป็นเวลา 1 ชั่วโมง ตั้งแต่ช่วงเวลาตี 1ถึงตี 2กว่าๆเพื่อที่จะเฝ้าระวังกลุ่มนักท่องเที่ยวไม่ให้เกิดเหตุอาชญากรรมขึ้นในเวลากลางคืนนะครับ เพราะว่าหลังจากเที่ยวเสร็จแล้ว หรือหลังจากเดินตลาดนัดเสร็จแล้ว นักท่องเที่ยวก็จะใช้เส้นทางนี้ในการเดินไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อหรือแม้กระทั่งจะกลับโรงแรมที่พักครับ